วาดแคปเชอร์ พี่เชอร์นะครับ เขามีใบหน้าเรียวเล็ก อยากวาดปากแมวพี่เชอร์วาดไม่เป็น พี่เชอร์ชอบทำปากอย่างเงี้ย ยัง เหมือนว่า <laughs> เมื่อกี้เหมือนว่าพี่เชอร์ชอบทำอย่างเงี้ย ฉันทำเหมือนมากภูมิใจ มาพี่แก้ว ว้าวเสร็จแล้วพี่แก้ว มาอีกแล้ว มาบ่อยเหลือเกินเหงาไหมไม่เหงา วันนี้ชื่ออะไร วันนี้เราชื่อฮูด เราชื่อฮูด เสื้อวันเกิดเราต้องทำแล้ว ทุกคนอยากได้แบบไหน อยากได้สีอะไร ปันคนปัน หนูภูมิใจมากเลย คนเชื่อเยอะมากเลย <laughs> เจ้าโดนหลอกแล้ว พวกเธอต้องไปฝึก skill มาใหม่นะ นี้ เป็นปันใส่รองเท้า แต่ว่าก็นึกไม่ออกว่ามันจะไปอยู่บนเสื้อยังไงอ่ะเพราะรู้สึกว่าวาดไม่ค่อยสวย draft แรก ปันใส่รองเท้าแบบเหลี่ยมๆและมีขนหน้าแข้ง ถามพี่ พี่บอกว่าชอบแบบกลมๆมากกว่า ก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า ทำไงดี นั่นแหละ ทุกคนชอบแบบกลมหรือแบบเหลี่ยมมากกว่า หรือว่าวาดใหม่ดีกว่าวะ กลมๆเหรอ ได้ หรือว่าใช้อันนี้เลย หรือว่าใช้อันนี้เลย ทุกคนชอบอันนี้ยัง โอเคงั้นเราก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วสิ อ่ะ ต้องลงสีไหม อยากให้ลงสีไหม ไม่สวยอะลงสีไม่เป็นอะ เอออันนี้ก็ง่ายดีนะ สีสุดท้ายสีอะไรดี ไม่ต้องเลือก สีม่วง เลือกเอง สีมันไม่เข้ากันเนี่ย สีม่วงเนี่ย เขียวฟ้าม่วงมันไม่เข้ากันเลยนะ ก็น่ารักอยู่นะ ทุกคนเคยเรียนคุมองไหม ตอนเด็กๆ เรียนไปแป๊บหนึ่ง เขาบังคับให้เราจับดินสอแบบเขาด้วย งงมาก มันช่วย อะไรไหมอะทุกคน <laughs> มันไม่เข้ากันปะ <laughs> เหมือนเด็กเลย สีมันแปลกๆอ่ะ มันงงๆนิดนึงอ่ะ รู้สึกสีมันแปลกๆ คือมันเริ่มจากการที่พี่ชายหนูขายเสื้อใช่ไหม แล้วมันคิดโลโก้ไม่ได้ หนูก็เลยลองวาดให้ แล้วหนูวาดแล้วหนูก็รู้สึกว่า เฮ้ย ฉันก็ทำแนวนี้สวยดีนี่นา ตอนแรกจะตั้งชื่อว่าแวม คือแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ แล้วหนูก็ลองทำเป็นอย่างนี้ กราฟฟิตี้หน่อยๆแบบ pop art รู้สึกเฮ้ยแนวนี้ก็เท่ก็เลยเสื้อวันเกิดอยากได้เป็นแนวกราฟฟิตี้ pop art หน่อย เอ้า สรุปทำของตัวเองจริงๆไม่สวยเฉยเลย เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะเพื่อนเนาะ หากราฟฟิตี้เป็น reference ฉลาดมาก โอเคได้ เดี๋ยวเราจะลองทำ หนูเรียกทุกคนว่าเพื่อนเหรอ หนูเรียกทุกคนว่าเพื่อนตอนไหนวะ เดี๋ยวว่ากันอีกทีแล้วกันนะเพื่อนเนาะ หรือว่าให้เราวาดรูปเล่น วาดรูปตามคำขอตอบคำถามได้ เราจะตอบคำถามทุกคนโดยการวาดรูป วาดรูปแฟนคลับ ได้ เราวาดอยู่ทุกคนต้องใจเย็นนะ ตึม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  เฮ้แฟนคลับ พัดลมอยู่ในคลับ แฟนคลับ
Oh no!
วาดอนาคตของเรา ตื้อดึม ตื้อดึมโอ๊ยพับเลยโหวาดแมวใส่ชุดฉลาม ยากอยู่นะเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนไม่อ่อนโยนกับเราเลยอะ แมวสีอะไร แมวสี จุ้ม แมวใส่ชุดฉลาม
Oh no!
น่ารักปะ วาดยูนิคอร์น ยูนิคอร์น ยูนิคอร์นแบบพิเศษมีเขาสองอัน วาด capture พี่เชอร์นะครับ เขามีใบหน้าเรียวเล็ก หน้าม้าคงญี่ปุ่นนะผมเริ่มยาวประมาณนึงแล้ว อยากวาดปากแมวพี่เชอร์วาดไม่เป็น พี่เชอร์ชอบทำปากอย่างเงี้ย ยัง เหมือนว่า <laughs> เมื่อกี้เหมือนว่าพี่เชอร์ชอบทำอย่างเงี้ย อย่างงี้ เหมือนมาก ฉันทำเหมือนมากภูมิใจ <laughs> ไม่เหมือน ช่างมันเถอะ มีผมปังปอนด้วย ฮ่าฮ่า มาพี่แก้ว ว้าวเสร็จแล้วพี่แก้ว วาดตัวเอง <laughs> เหมือนอยู่ วาดพี่เนย พี่เนย <laughs> พี่ชีส วาดพี่ชีส พอแล้วเมื่อย ไปแล้ว บ๊ายบาย บ๊ายบายจ้า ไว้เจอกันใหม่